สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับถอดรหัสข่าวด่วน สรุปข่าวชัดย่อยง่ายครับ วันนี้สถานการณ์ที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ยังคงร้อนระอุ และมีข้อสังเกตว่าอาจไม่ใช่แค่เหตุการณ์บังเอิญครับ อาจารย์รัฐครับ เรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไรครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก เรื่องนี้มีคำถามใหญ่เลยค่ะว่า ปุ๊บปั๊บ ถ้าบอกว่าไม่ได้เตรียมกันมานี่จะเชื่อไหม เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีความรวดเร็วและเป็นขั้นเป็นตอนมากค่ะ
เหตุการณ์เริ่มต้นอย่างไรครับอาจารย์
เริ่มจากการที่กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาบุกมาเที่ยวปราสาทตาควาย แต่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ พวกเขาคล้องผ้าขาวม้ามีรูปธงชาติกัมพูชามาเดินเฉิดฉายกลางโบราณสถาน ซึ่งทหารไทยเห็นเข้าก็ต้องรีบห้าม เพราะผิดข้อตกลงระหว่างประเทศที่ห้ามแสดงสัญลักษณ์ชาติ หรือการเมืองในพื้นที่พิพาท
แต่กลุ่มกัมพูชาไม่ยอมง่ายๆ เถียงกลับเสียงดังว่าที่นี่ของกัมพูชา และยังถ่ายคลิปโชว์ลงโซเชียลรัวๆ ราวกับตั้งใจปลุกกระแสครับ แล้วคนไทยที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
งานนี้คนไทยที่อยู่แถวนั้นปรี๊ดแตก มีถึงขั้นชี้หน้าเดินปรี่เข้าหาจะเอาเรื่อง แต่โชคดีที่ทหารไทยเบรกไว้ทัน ก่อนที่เรื่องจะลามใหญ่โตค่ะ
แล้วปฏิกิริยาจากฝั่งรัฐบาลกัมพูชาเป็นอย่างไรครับ
รวดเร็วมากค่ะคุณเอก กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชา และกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ออกแถลงการประณามไทยทันทีหลังเกิดเหตุการณ์นี้ อ้างอิงจากข้อมูล MGR ออนไลน์ พวกเขาอ้างว่าไม่มีข้อห้ามการคล้องธงชาติ และยังโบยว่าคนไทยก็ยังใส่เสื้อติดธงชาติได้ ซึ่งความรวดเร็วในการตอบโต้ของกัมพูชานี้ทำให้เกิดข้อสังเกตว่าฝ่ายไทยเราอาจติดขัดเรื่องวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทำให้การตอบโต้จากส่วนกลางอาจไม่ทันท่วงทีเท่าฝั่งเขาค่ะ
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้เป็นสัญญาณของอะไรครับอาจารย์
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่สร้างดราม่าในเน็ตค่ะ แต่เป็นสัญญาณชัดๆ ว่าเราต้องจริงจังกับการปกป้องอธิปไตย เพราะมันอาจเป็นการยึดพื้นที่แบบนิ่มๆ หรือการจัดฉากเพื่อปลุกกระแสชาตินิยม และอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับวันนี้ถอดรหัสข่าวด่วน สรุปข่าวชัดย่อยง่าย ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ